กราบสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกเก่านะและใหม่ วันนี้แอดบีจะมาบอกสูตร nikkei นะคะ ใช้ได้เช้าและบ่ายนะ วันนี้พอมีเวลาก็เลยมาบอกสูตรนะ สูตรของเรานี้นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะใช้หน่วยบนนะคะ หน่วยบนบวกสามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำตำหนิไว้ให้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ให้เราเอาที่แอดบีทำตรงเนี้ยเอาไปบวกสามนะคะ ได้เท่าไหร่ให้บวกไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สูตรของเราก็จะเป็นห้านะคะ ห้า ห้า บวกสามนะคะ เท่ากับแปด แปดบวกอีกหนึ่งนะคะ เป็นเก้านะ บวกไปอีกหนึ่ง เราก็มาลงช่องถัดไปก็คือแปดกับเก้านะคะ ต่อมาเลยนะคะ เราก็จะให้เอาหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะคะ เราก็จะเอามาลงไว้ช่องนี้นะคะ ห้า สี่ ห้า นะคะ ต่อไปเลยทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ให้เอาห้า ห้า บวกสาม เท่ากับแปด บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเก้านะคะ เราจะได้แปดกับเก้านะคะ ต่อมาเลยสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะ ก็จะเราเอาสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับแปด เราจะได้เลขเด่นเลยนะคะ คือหนึ่งกับแปด เอ้ย เจ็ดกับแปด นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ เจ็ด บวก สาม เท่ากับสิบ เราเอาแค่ ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งนะคะ เท่ากับ หนึ่งนะคะ เราจะได้เลขเด็ดคือศูนย์กับหนึ่งนะ นะคะ ต่อมาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะ เราก็จะได้เลขเด่นของวันพรุ่งนี้คือหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ก็ได้นะคะ ก็ได้ พอเราทำเลขชุดนี้ ชุดนี้ นะคะ ได้แล้วให้เราทำตำหนิไว้ว่าหลักไหนมานะคะ อันนี้เราจะได้ นี่ อันนี้มา เราจะได้ฟัน ฟันถูกตัวนะคะว่า หลักไหนมานะ เราทำตำหนิแต้มไว้เลยนะ นะคะ วันพรุ่งนี้ก็มาได้ทั้งสองหลักเลยนะคะ ก็จะให้